One News ตรงไปตรงมา
คุณผู้ชมครับวันนี้มีเหตุการณ์ชายหนุ่มคลุ้มคลั่งจากฤทธิ์ยาเสพติด 2 เหตุการณ์นะครับคดีแรกนั้นเป็นเด็กหนุ่มวัย 19 ปีที่จังหวัดนนทบุรีบุกเข้าไปพังร้านเกมและทำร้ายผู้คนก่อนที่จะกลับไปใช้ขวดปากฉลามแทงชาวลาวเสียชีวิตที่หน้าหอพักส่วนในเหตุการณ์หนึ่งครับเป็นเหตุของหนุ่มลพบุรีไล่ทำลายข้าวของและเพื่อนบ้านจนเจ้าหน้าที่นั้นต้องเข้ามาจับตัวไปสงบสติอารมณ์ติดตามทั้งสองเรื่องนี้จากรายงานครับ
วรรณชัยปานทองวัย 19 ปี บุกเข้าไปทำร้ายผู้คนในร้านเกมแคดดี้ตำบลปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี จากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้น ก่อนหน้านี้วรรณชัยเข้ามาเล่นเกมที่ร้านกับเพื่อนเสื้อสีน้ำตาลคนนี้ แล้วเกิดอาการคลุ้มคลั่ง ทุบขวดเป็นปากฉลามและทำร้ายเพื่อนจนบาดเจ็บ คนในร้านเกมพยายามไล่ให้วรรณชัยกลับไปสงบสติอารมณ์ที่บ้านแต่ไม่เป็นผล เขายังคงพยายามบุกเข้ามาทำร้ายผู้คนในร้านเกม นี่เป็นจังหวะที่พ่อของเจ้าของร้านเดินกลับเข้ามาห้ามปราม แต่กลับถูกวรรณชัยชกต่อยจนล้มลุกคลุกคลาน ชาวบ้านย่านนี้ต่างพากันเอือมระอาพฤติกรรมของเด็กหนุ่ม ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ทุกครั้งที่เสพยาจนมึนเมา มักก่อเหตุอาละวาดเช่นนี้แทบทุกครั้ง ทุกคนคิดว่าเหตุการณ์น่าจะจบลงแค่นั้น แต่กลับเป็นตรงกันข้าม เมื่อวรรณชัยกลับมาที่ห้องพักเลขที่ 99/73 ไม่ไกลจากร้านเกม เขาพบสุพรรณสวไลหนุ่มสัญชาติลาววัย 50 ปี ที่พักอยู่ห้องติดๆกัน จึงทุบขวดเป็นปากฉลาม แล้วกระหน่ำแทงจนเสียชีวิต แม้แต่ขณะตำรวจเข้าจับกลุ่ม เขายังคงให้การวกวน
ไปสองที่เลยเหรอ
ผม ไม่มีมีดแทง
ไปก่อเหตุที่ฝั่งโน้นอีกอ่ะ
ใช้ขวดฉลามไง
น้า ครับ น้าขอโทษนะครับถ้าสมมติผมจะแจ้งความเท็จอย่างนี้ผมแจ้งจับได้
ต้องไปคุยกับตำรวจเดี๋ยวไปคุยกับตำรวจที่โรงพัก
เพราะว่าผมไม่ได้แทงไม่ได้ฟันไม่ได้อะไรเลย ที่มือเลย
เสกสร้างเฟื่องฟู เจ้าของร้านเกมแคดดี้เองก็ไม่คาดคิดว่า หลังจากมีเรื่องที่ร้านแล้ววรรณชัยจะกลับมาก่อเหตุที่รุนแรงมากกว่าอีก
ผมต่อยเขาเสร็จมันไม่มีใครตอบคนอื่นเขาจะลุกห้ามแม่งก็เอาขวดแทงหัวเขา แล้วก็ ออกจากร้านไปพ่อผมห้ามคนแก่70นะครับก็มันก็กระทืบเขาอีกอะไรเงี้ยแล้วก็แม่ผมก็ ถามมันว่า ไปทำพ่อทำไมอะไรเงี้ยมันก็ซัดแม่ผมอีก
แล้วจากนั้นพอหาเรื่องแล้วเป็นไงต่อครับ
แล้ว มันก็ยังอยู่ที่ร้านแหละครับแล้วผมก็มาถึงผมก็ กลัวใจไม่ดีผมก็เลยไปหาตำรวจโทรหาตำรวจก็ไม่ติดแล้วก็ไปเดินไปที่ป้อมก็ไม่เจอทีนี้ก็เลยต้องคุยให้มันอารมณ์เย็นก่อนเพราะว่าไม่อยากให้มันทำร้ายใครอีกครับ แล้วก็ไล่แล้วบอกค่อยๆแล้วให้มันกลับมาบ้านนอนอาบน้ำนอนซะอะไรเงี้ยแล้วมันก็มาก่อเหตุต่อเลย
ห่างออกไปเกือบ300 กิโลเมตรตำรวจเมืองลพบุรีพยายามเกลี้ยกล่อมอาทิตย์ถนัดช่างวัย 25 ปีที่เกิดอาการคลุ้มคลั่งทำลายทรัพย์สินทั้งหม้อแปลงไฟฟ้ารถกระบะและไล่ทำร้ายผู้คนในบ้านรวมถึงเพื่อนบ้านที่ผ่านไปมา การเจรจากินเวลาเกือบ3 ชั่วโมงจนเจ้าหน้าที่ตัดสินใจประสานรถดับเพลิงเทศบาลเมืองเขาสามยอดมาช่วยในปฏิบัติการล้อมจับ อาทิตย์ถูกควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ที่สภ.เมืองลพบุรีซึ่งจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าเขามีประวัติถูกจับคดีเสพยาเสพติดเข้ารับการบำบัดมาแล้วถึง2 ครั้งแต่ก็ไม่หายขาด ล่าสุดเพิ่งกลับมาจากการบำบัดได้2 วันอาการก็กลับมากำเริบอีก
One News ตรงไปตรงมา